ไม่เหมือนไม่ตรงปกเลยจ้ะ ไม่ได้ตรงปกเลย
กำลังตกแต่งร้านค่ะ
ตกแต่งไปทำไมถามก่อน
กำลัง ตกแต่งสีสัน
อืม
คืออยากอยู่แบบกะโหลกกะลาบ่ะ
<laughs> เอาแต่ก่อนก็ไม่เห็นตกแต่งเลย
คนกะวางสัตว์
เออ แต่ก่อนก็ไม่เห็นแบบต้องมาแต่งนู่นแต่งนี่เลย ทำไมเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะ
ก็อยากแต่งเนาะ ก็อยากแต่ง
ก็ ก็ด้วยความที่แบบว่าลูกค้าเยอะขึ้น เออ แล้วก็ความสะดวกสบายด้วยแหละ
ก็ความสวยงาม
เออ กับความสวยงามนี่
ความสวยงามถ้าว่าสวยงาม มันกะไม่มีสีสัน
อืม
อันให้มันมีสีสันขึ้นกว่าเดิม
ให้มีสีสันขึ้นกว่าเดิมแม่บอก
เออ
อืม อันนี้ก็คือกำลังจะติดยินดีต้อนรับ ดูสิทุกคนจะติดอะไรนักหนาไม่รู้ เยอะแยะ
แล้วก็สิติด
สีแดงแรงฤทธิ์
แล้วก็สิติด
มีแต่สีแดงเอา
มักแดงเนาะ
จะไม่ร้อนแรงหรอเข้ามา
มึง แต่เสียกับสีแดง
เออ
เก่งอันค่อยมาข้อไม่ปาดออก
ทำไม
มันจำข้อไม่แม่นะคิดกระเดียง
อ๋อ ไหนดู
นี่ไม่ปาดของเลย
อ๋อตัดออกอันนี้เหรอ
มันจะ เออแต่ยังมันแย่คอแม่นะคิดกระเดียง
โอ้ย เออ จับจับช่วยคุณพ่อก่อน <laughs> คืออะไรแม่ เออ จับไปด้วยเดาไปด้วยทุกคน
พอแล้วเสีย อัน ถ้ามันตอกเนี่ย ตอกยาก ยาก
นี่ครับ
อืมครับแคบเฮ็ดยากเนาะ อืม
แทนที่แม่จะให้เขาติดให้
ที่จัง
ได้ร้านน่ะเขาติดได้ แม็กดีไซน์อ่ะ เขามาทำให้หมด
มันติดอะไรดอก
เนี่ย อีหลีเขาติดให้อีหลี เขายังถามอยู่ว่าติดให้ไหม เขามีอุปกรณ์อุปกรณ์เขาไปติดป้ายวงป้ายวัดพุ่นนะ
นี่
เอาอันลวดย่วงเอาทางอันที่เรา ต่อมาไปจัง
นี่นะครับยินดีต้อนรับ
สว่านกับ
สว่างกับสกู
จำมา
แม่หอยร้อยอย่าง
มีโอกาสก่อนเนาะจอ
เอาตัวดำๆสิ
นี่บรรยากาศแบบว่ากำลัง ตกแต่งร้านนะครับนี่
จะได้กับสวัสดีปีใหม่อีกปะ
<laughs> เออ สวัสดีปีใหม่
จะได้กับสวัสดี
ไปซื้อต้นคริสต์มาสมานะต้นนั้นน่ะ
เออ
เนาะ
เออ
เอามาติดเนาะ
เอาไปไว้ในห้องน้ำ
โอ้ย เอามาตั้งข้างหน้านี่ จะประดับกล่องของขวัญจะจับรางวัล ต่อไปใครมากินก็หย่อนคูปอง ท้ายใบเสร็จ ก็จะเป็นของสมนาคุณ แม่เราต้องมีคูปองแบบว่ากินขนมจีนสิบถ้วยฟรีหนึ่งถ้วยอย่างนี้ไหม
ได้ไหมล่ะ
ได้นี่แหละพ่อบอก
จ้างจ้างกินบ่ไหว
เหมือนชาไข่มุก
เอาเขากินสะสมแม่
สะสมภายในเดือนนี้เท่านั้น
บ่แม่นว่ากินแต่เดียว
เออ <laughs> ไม่ใช่ว่ากินสิบเออ
กินแต่เดียวก็ตายกันตัว
<laughs> ไม่ใช่กินสิบถ้วยวันเดียว ก็จะมีเราจึงทำบัตรสะสมแต้มให้ร้านแม่หอยร้อยอย่าง กินขนมจีนสิบฟรี
มันตกดิ
เออตกใจปุ๊บคือบ่ได้ยินเสียง
หนึ่ง
เสียงแตกดิ
กินก๋วยเตี๋ยวสิบก็ฟรีหนึ่ง แต้มไว้แต้มไว้
หมูน้อย
เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนี่ นี่มาแล้วลูกค้ามาแล้ว